I was busy thinking.
แสดงความยินดีกับ Liverpool ด้วยนะครับ ที่ได้แชมป์ premier league ในรอบ สามสิบ ปีที่รอคอยนะครับ <laughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใครที่เป็นเด็กหงส์นะครับ แล้วอยากแต่งรูปนะ อย่างอย่างรูปเนี้ยผมแต่งเองนะครับ ก็คือเอารูปเอาภาพเอาสติกเกอร์มาแปะนะครับ แปะด้วยตัวเองใส่ข้อความเองแบบเนี้ยนะครับ อ่า อย่างเนี้ย อย่างนี้ก็จะมีโลโก้อันนึงตัวหนังสืออันนึง background อันนึง ตัวคนอีกอันนึงแบบเนี้ยนะครับ เราออกแบบเองนะครับ มันภูมิใจกว่าเราไปเอารูปคนอื่นมานะครับ อย่างสมมุติว่าเราจะใส่ข้อความเกี่ยวกับตัวเราลงไป หรือว่าอย่างเนี้ยเราใส่ว่า สามสิบเอ็ด แมตช์แชมเปี้ยนนะอะไรแบบนี้ หรือว่าเราเอ่อชื่อเราแล้วก็รัก Liverpool อะไรแบบเนี้ย เออ เราก็สามารถออกแบบเองได้นะครับ อย่างอันเนี้ย มีอันอื่นอีกนะ อันอื่นนะครับ อย่างเช่นตารางบอล ผมทำตารางบอลไว้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออ ผมก็ทำตารางบอลไว้นะครับ เนี่ย เออ น่ารักดีนะครับ ทำเองนะครับ เป็นทำเองภูมิใจกว่านะครับ อย่าง อ่า เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้มันเป็นเพจนะครับ เพจเกมที่ผมเปิดขึ้นมาชื่อว่า JS14 Studio นะครับ เป็นข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลอะไรแบบเนี้ยนะครับ เพื่อนๆลองใครชอบเล่นเกมชอบดูบอลนะครับ เข้าไปฝากกดติดตามด้วย อ่ะ ถ้าใครจะทำรูปแบบนี้นะครับ ผมแนะนำแอป Picsart นะครับ เปิด Picsart เลย อ่า อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมทำขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตออกไปก่อนนะครับ ถ้าสมมุติเราจะทำใช่ไหม เราก็อ่ะเปิดกระดาษมาก่อน บวกนะครับ แล้วก็เลือกกระดาษมาก่อน เลือกโปรเจกต์มาก่อน สร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่มันจะเป็น อ่า มันจะเป็นสัดส่วนที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับ เราต้องเป็นเลือกผืนผ้าใบนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ อย่างสมมุติถ้าเราทำเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแบบเนี้ย หนึ่งต่อหนึ่ง ลงใน Facebook ลงใน Instagram เนี่ย กดอย่างนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะเลือกตรงนี้ background นะครับ เทสีหน่อย สมมติผมเทสีแล้วก็ไปที่ตัวกระป๋องสีตรงนี้ครับ เห็นไหมที่เป็นกระป๋องสีปรากฏเข้าไปอ่ะ มันก็จะขึ้นสีนะครับ ผมก็จิ้มสักสีหนึ่งเอาสีแดงแล้วกดถูก มันก็จะจิ้มพื้นหลังให้เรานะครับ อ่า อย่างเงี้ย เราสามารถเลือกสลับบนล่างได้นะครับ อย่างเงี้ย ลบได้นะครับ อันสีขาวก็ลบทิ้งไปก็ได้ แล้วก็บวกมาใหม่ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดที่ด้านล่างข้างๆกันตรงนี้ ข้างๆกับไอตัว layer นะครับ มันก็จะขึ้นคำสั่งว่าสติกเกอร์กับภาพถ่ายแล้วเลือกสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า Liverpool นะครับ ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ สติกเกอร์ Liverpool เต็มไปหมดเลยนะครับ เด็กหงเยอะนะครับ เขาทำไว้ให้เราใช้นะครับ เราก็เลือกมาใช้ได้เลยนะครับ อย่างนี้ กดเข้าไป อ่า มาแล้วนะครับ อันนี้อาจจะตัดไม่ค่อย ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ อย่างเงี้ย เลือกมานะครับ แล้วก็เลือก layer นะครับ ดูให้ดีนะครับ ถ้า layer มันไม่ซ้ำกัน มันจะได้แบบขยับได้นะครับ ขยับยังไงก็คือขยับอย่างเงี้ย อ่ะ สมมุติเราวางอันนี้แล้วนะ ปุ๊บ มันคนละ layer ไง ถ้า ถ้ามัน layer เดียวกัน เราจะขยับข้างหลังไม่ได้แล้ว มันจะติดเป็น layer เดียวกัน แต่เราจะขยับ อาโนกับโรเบสันมาใช่ป่ะ เราก็กดสามจุดแล้วก็เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดแล้วก็ขยับ เห็นไหม ขยับแบบเนี้ย อันนี้ของข้อดีของการมี layer หลายๆอัน เราสามารถเลือกแก้ทีละอันได้ แต่ถ้ามันมี layer เดียวเนี่ย มันก็จะรวมกันเป็นภาพเดียวไว้แล้ว เราก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้นะครับ อ่า แต่ว่า Picsart เนี่ย ของ iPhone ที่ผมทำอยู่เนี่ย มันจะได้ layer ประมาณ สี่ถึงห้า อันนะครับ เออ มันได้เยอะกว่านั้นไม่ได้เนาะ ไม่รู้เป็นไร แต่ Android ได้เยอะกว่านั้นนะครับ เออ วิธี วิธีทำก็คือถ้าโอเคแล้วก็รวม layer นะครับ แล้วก็ค่อย layer มาใหม่อย่าง อันนี้อาจจะได้อีกอันนึง แล้วก็เลือกอย่างเลือกโลโก้มาอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือเราจะเอาโลโก้ไว้ข้างหลังใช่ไหม เนี่ย เราก็ต้องตึ๊กดึง layer ลงมาข้างล่างนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า ง่ายๆนะครับ แล้วก็ใส่ข้อความใส่เทคพิมพ์ข้อความได้ ก็คือเข้ามาดูที่ผมสอนไว้แล้วก็เอามาประยุกต์มาใช้ก็ได้นะครับ อ่า สมมติเอาละ ก็กด next ไป อ่า next อ่า next อันนี้ก็แก้ไขไม่ได้นะ ถ้า next แล้ว อ่า อย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะใส่เทคข้อความมาพิมพ์พิมพ์พิมพ์ win อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เลือกข้อความพิมพ์ เนี่ย เลือกสี เลือกตรงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วแต่เราเลยนะครับ ผมปิดไป หรือไม่ก็เลือกเป็นตัว พวก อ่า แปรงปรับแต่งอะไรครับ ก็จะมีแบบอย่างเงี้ย ฟุ้งฟิ้ง มีอะไรที่มันใช้กับหงแดงเราได้บ้างไหม อย่างเช่นพวกดวงดาวอะไรเงี้ย สตาร์อย่างเงี้ย ปึ๊บ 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 เห็นไหม ก็น่ารักขึ้นนะครับ สัญลักษณ์แห่งความฟุ้งฟิ้งและแชมป์อ่ะ เลือกอย่างลบก็ลบ โดนหน้าก็ลบทิ้งไป อ่ะ ประมาณนี้ถูกใจก็นำไปใช้แล้วก็กด next และกดบันทึกนะครับ จบ นี่ยินดีกับแฟนหงด้วยนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้ สวัสดีจ้า